สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องคำนวณแนวทางพารวยทุกท่านเลยนะคะ EP นี้จะเป็น EP ที่ 2 นะคะ แต่ที่แอดโชว์ให้ดูนี้จะเป็นงวดที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำสูตรนี้อีกทีนะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะเข้า 27 นะคะ 2772 นะคะ คือต้องกลับด้วยที่แอดดอกจันไว้ตรงนี้นะคะ แอดไม่ได้ปักหลักเนาะ ก็เข้าจริงๆนะคะนี่ 2 แล้วก็เป็นตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะ แอดเน้นด้วยเนี่ยเป็นสีๆนะคะอ่ะ แอดก็จะพาทำเหมือนเดิมก็จะเป็นสูตรลีลาวดีกับสูตรดาวเรืองแดงนะคะของแอดนะคะ ก็คือจะเป็นชื่อสูตรของแอดนะคะทุกคนค่ะ เพื่อจะได้จำง่ายนะคะ ก็จะเป็นคู่โต๊ดเนาะเนี่ยคู่โต๊ดอ่ะนี่นะคะ ก็จะเป็นงวดวันที่ 16 มิถุนายน 66 แล้วเนาะ ก่อนอื่นนะคะแอดขอฝากคำเตือนก่อนนะคะทุกคนค่ะคำเตือนสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้น คำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น จากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะ สถิติของเราเราก็ดูนะคะ ต่องวดค่ะแอดจะเอามาให้ดูแบบนี้นะคะ ถ้าอันไหนไม่เข้าแอดก็บอกว่าไม่เข้านะคะ เพราะว่าแต่ว่าสูตรไหนที่เดินยาวๆแล้วก็หลุดไปแอดก็จะเอามาฝากอยู่นะคะ เพราะว่าบางสูตรเนี่ยเดินดีๆ บางงวดที่เป็นสัญจรก็หลุดนะคะ เราก็จะไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเนาะ อันนี้จะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ EP แรกแอดลงไปให้ไปดูได้นะคะ จะเป็นเลขติดบนนะคะ อาจจะมัวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าแสงไฟไม่เพียงพอนะคะ EP ที่ 2 นะคะ อันนี้จะเป็นเด่นบนนะคะ 2 สูตรนะคะ ก็จะเป็นงวดวันที่ 16นะเดี๋ยวแอดเขียนด้วยนะคะ16 มิถุนายน 66นะคะ ก็จะเป็นสูตร เราทำย้อนงวดแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เขียนย้อนงวดแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นสถิติไว้ดูในงวดถัดไปนะคะ เดี๋ยวแอดจะย้อนแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ 4 งวดเนาะ ก็เอาตั้งแต่งวดวันที่ 2 พฤษภานี้นะคะ โอเค ก็จะเป็นสูตรลีลาวดีนะคะ ลีลาวดีนะคะ vs ดาวเรือง แดงนะคะอ่ะเราเริ่มงวดวันที่ 2 5 6 6นะคะแล้วก็16 5 6 6งวดที่ผ่านมาอ่ะ วันที่1แอดเขียน2ทำไม งวดที่ผ่านมาทุกคน แอดเขียน2นะ <laughs> เขียนผิดนะคะอ่ะงวดที่จะถึงนี้เนาะ ก็ใคร ได้สูตรนี้หรือได้เลขติดบนไปแล้วทุกคนอย่าลืมไปหาซื้อลอตเตอรี่นะเพราะว่าถ้าไม่รีบหาซื้อนะคะก็คือหาไม่ได้นะคะถ้าเลขดังๆหน่อยก็คือเรียบร้อยเนี่ยวันหวยออกคือหาไม่ได้นะคะ ออกแต่ตัวเดิมนะคะงวดนี้ไม่รู้ว่าจะมาตัวเดิมอีกหรือเปล่านะคะก็กันไว้แล้วกัน อันนี้แอดขอคัดลอกเลยนะคะคัดลอกตามนี้เนาะ0 1 2 3 0 1 2 3งวดนี้เดี๋ยวเราคำนวณไปพร้อมกันนะคะ ก็ ดาวเรืองแดง มันอาจจะไม่ตรงกันนะคะเดี๋ยวเราจะเว้นไว้นะคะ6 7 9 0 6 7 9 0 4 5 7 8นะคะ อ่ะ2ชุดนี้นะคะชนกันที่ตัวไหนชนกันที่0ตัวเดียวนะคะ1 2 3นี่ไม่ชนนะคะชนกันตัวเดียวคือเลข0นะคะอ่ะ เลข0ผลที่ออกนะคะวันที่2พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะผลออก0 1 9นะคะ0 1 9อ่ะนะคะมาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะทุกคนค่ะอันนี้เป็นเด่นบนค่ะแอดไม่ได้ปักหลักนะว่าจะมาในหลัก10หลักหน่วยหรือว่าหลักร้อยนะคะทุกคนค่ะนี่0เนาะ019อันนี้มา2ตัวเลยนะคะสูตรดาวเรืองแดงนี่ก็คือมาทั้ง9แล้วก็0มีหลักหน่วยติดมาด้วยนะคะอันนี้ก็คือมีติดหลัก10นะคะก็คือเข้า2ตำแหน่งทั้ง2สูตรนะคะ ต่อมานะคะ ชนกันที่ มีชนไหมคะ1 2 3 4 6 7 9 0ไม่ชนนะคะ งวดนี้ผลออก903นะคะทุกคนจำได้ไหม903เรามาดูสูตรแรกเลยนะคะสูตรแรกก็มี3นะคะนี่มี3ในตำแหน่งของหลักหน่วยนะคะ แล้วก็สูตรที่2มี9กับ0ในตำแหน่งของหลักร้อยแล้วก็หลัก10นะคะอันนี้ก็คือมา3ตัวเลยนะคะ ก็คือเป็นคู่จับประกบ ถ้าไม่ชนทุกคนจับประกบได้เลย เราก็จะได้ที่ 03 นะคะนี่ 03 งวดที่ผ่านมานะคะ เรามาดูว่าชนกันที่ตัวไหน 0 1 2 3 4 5 7 8 ไม่ชนกันอีกเช่นเคยค่ะ ไม่ชนผลออกที่อะไรนะ272งวดสัญจร สัญจรนะคะ สูตรแรกนะคะ ก็มาที่ 2 ในตำแหน่งของหลักร้อยแล้วก็หลัก หน่วยบนนะคะ แล้วก็สูตรที่2นะคะ มาที่ 7 ในตำแหน่งของหลัก 10 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนนะคะ มันไม่ชนกันทุกคนจับประกบกันก็จะได้ที่ 72 นะคะ นี่เหมือนงวดนี้นะคะ นี่ก็คือขยายมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ แต่ต้องกลับด้วยนะ เพราะไม่ได้ปักหลัก 10 หลักหน่วยนะคะ ทุกคนค่ะ บางครั้งอาจจะมาหลักร้อยหลัก10หรือว่าหลักร้อยหลักหน่วย อันนี้แอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ บางสูตรมันอาจจะไปหลักร้อย บางสูตรอาจจะอยู่หลัก10หลักหน่วยเนาะ ก็ให้ทุกคนพิจารณาดูนะคะ แอดทำตามสูตรเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่สูตรแรกกันเลยนะคะ จะเป็นสูตรลีลาวดีนะคะ นี่นะคะทุกคนค่ะ เห็นไหม สูตรลีลาวดีนะคะ ในงวดก่อนอาจจะ ดูไม่สวยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ที่แอดเขียนผิดไปเนาะ นี่10บนต้องเป็นเลข1อันนี้คือที่แอดเขียนผิดไปแอดต้องลบนะ ตอนนั้นแอดหา เมจิก ลิควิดเอามาลบก่อนแล้วกันเดี๋ยวลืม อันนี้ต้องมาเขียนเลข1ที่เราแก้ไปในงวดก่อนแอดลืมแก้นะอ๋อ ไม่ออก เราต้องเอาหลัก10มาก็จะเป็น1 2 3 4โอเคขอระบายเป็นหลักนี้ก่อนละกัน3งวดที่ผ่านมานี้นะคะทุกคน เห็นไหม ก็จะม้วนนี่ ก็2 7 2ก็มาที่2ในตำแหน่งของหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะคะ ร้อยบนแล้วก็ หน่วยบนนะคะ เนี่ยก็เข้าในตำแหน่ง10หน่วยอยู่นะ10หน่วยก็คือเลข2ตรงนี้นะคะแอดขอระบายแค่10หน่วยนะคะตรงหลักร้อยก็ถือว่าเป็นของแถมนะคะ เรามาคำนวณเลยนะคะ สูตรที่แอดใช้แค่หลัก10เท่านั้นนะคะ10บนนะคะ นับเพิ่มทีละ1แต้มให้ได้4ตัวเรามาเริ่มเลยนะคะงวดที่16 6 6 6นะคะโอ้หรือว่าจะออกตัวนี้ <laughs> ทุกคน หลัก10ของเราคือเลข7นะคะ อันนี้เขียนไว้ก่อนเลข1 7เอา7ตั้งเลยค่ะ นับเพิ่มทีละ1แต้มก็จะเป็น7 8 9 0ให้ได้4ตัวเรียบร้อยแล้วง่ายไหมคะ เราก็มาเขียนลงตรงนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นสูตรลีลาวดีนะคะ อ้าว น้องแมว 7นะคะ ก็จะได้ 7 8 9 0 เนาะ น้องถุงทอง ปกติก็ไม่มานะคะ ถ้าแอดอัดคลิปเนี่ย มาละ เดี๋ยวไปส่งไปเล่นกัน ออกไปเล่นข้างนอกนะคะ อ่ะ นี่คือสูตรแรกนะคะ ก็คือสูตรลีลาวดีเราได้สูตรนี้คือ 7890 นะคะ อ่ะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตร ดาวเรืองแดงของเรานะคะ เลอะเทอะนะคะ จริงๆแอดไม่อยากให้ดูสูตรแอดหรอก คือมันเลอะนะคะ ไอ้ที่เก็บสูตรของแอดนะคะ ก็คิดไปคิดมามันก็เป็นแบบนี้นะคะ กระดาษหนังสมุดเล่มนี้นะคะ ผลออกที่ 2 7 2 เวลาเราคิดเยอะๆเนาะ มันก็เบลอเขียนผิดเขียนถูกนะคะ อันนี้เห็นไหม ดูแทบไม่ออกแล้ว คือ 4 5 7 8 นะคะ ทุกคนค่ะ 4 5 7 8 นะคะ ก็คือเข้าในตำแหน่งของเลข 7 ก็คือหลัก 10 10 บนนะคะ นี่เนาะ เข้าที่ 10 บน ในงวดนี้นะคะ สูตร นี้เราใช้หลักพันบวกร้อยบนนะคะ แล้วก็บวก 3 คงที่นะคะ 16 6 6 6 นะคะ หลักพันนะคะ รางวัลที่ 1 ออก 1 2 5 2 7 2 ใช่ไหม หลักพันก็คือเลข 5 หลักร้อยบนคือเลข 2 เลข 3 คงที่ บวกกันเลยค่ะ 5 2 7 7 3 เป็น 10 นะคะ เราใช้แค่เลขด้านหลังนะคะ คือเลข 0 ก็จะเอา 0 ตั้ง 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 2 ได้ 3 3 บวก 1 ได้ 4 เพราะฉะนั้นสูตรดาวเรืองแดงของเราจะได้ 0 1 3 4 นะคะ 0 1 3 4 มา 0 1 3 4 นะคะ แอด กันตัวนี้ไว้ให้นะคะ คือ 5 นะคะ จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะ แต่แอดกันไว้ให้นะคะ จริงๆตรงนี้ถ้าเป็น 9 ก็จะเป็น 1 เป็น 1 นะคะ อันนี้คือกันไว้นะ ใครชอบก็เดี๋ยวค่อย มาดูตรงนี้นะคะ อ่ะ ตัวชนนะคะ ทุกคนค่ะ ชนคือ ชนกันมีไหมเนี่ย 7 8 9 0 7 8 9ชนตัวเดียวนะคะชนกันที่เลข0นะคะทุกคนค่ะ0อีกแล้ว0จะมาในตำแหน่งไหนนะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย จะมาหลักไหนเนาะ0อีกแล้ว คือจะออกแค่ตัวเดียวเหรอคะออกตัวเดิมเหรอคะ ในเลขติดบนเรามีอะไรที่ติด0นะทุกคนติด0มีไหมมันมีเนาะเลขติด0เลขติดบนของเราอ่ะมันมี0ด้วยนะ ใครชอบ0ก็ลองไปดูเลขติดบนใน EP แรกนะคะ อ่ะ นี่เนาะแล้วก็จะเป็นตัวเด่นก็คือ0เด่นคือ0นะคะ ตัวนี้คือเด่นเด่นก็คือไม่ได้จับประกบเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะก็คือเดี๋ยวเราจะมาหาตัวเด่นนะคะ ก็จะเป็น0 x x x 0 x นะคะ x ก็คือแทนตัวอื่นนะคะก็ x x 0ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะคะแต่ขอภาวนาให้มาแค่2ตำแหน่งพอคือ x 0กับ0 x นะคะทุกคนค่ะ เนาะ นี่คือตัวเด่นของเรา และ0มีโอกาสตัวไหนได้บ้างเหมือนเดิมค่ะเหมือน EP แรกเลยคือ EP เลขติดบนของเรานะคะ0นะคะแอดให้ไปที่ 00 08 02 01แล้วก็09ตัวเดิมมาอีกแล้วค่ะแล้วก็ถ้าแอดชอบที่สุดนะคะเบิ้ลไปเลยนะคะ นะ โอเค3ตัวนี้นะคะถ้าชอบก็ไปจับได้เลยนะคะสำหรับตัวรองของเราถ้าศูนย์ไม่มานะคะถ้าศูนย์ไม่มาเราก็ ลองไปเลยค่ะตัวรองของเราก็จะมี7 8 9 1 3 4นะคะให้ทุกคนนำจับวินได้เลยนะคะ ตัวหนังสือสวยๆของเรา วินนะคะจับวินได้เลยนะคะ แต่สำหรับแอดจะจับประกบ ทีละสูตรนะคะ ไม่ค่อยชัด ก็จะเป็น 7 1 7 3 7 4อย่าลืมกลับนะคะทุกคนแอดไม่ได้ปักหลักให้นะ 74 81 83 84 91 93 94อ่ะทุกคนชอบตัวไหนไม่ชอบศูนย์จัดพวกนี้ได้เลยนะ ถ้าทุกคนไม่ชอบศูนย์ทุกคนจัดเลขด้านล่างได้เลยค่ะ หรือว่าจะใช้ถ้าไม่ชอบศูนย์นะคะเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งไปหาตัวประกบเองได้นะ เอาตัวเลขวิ่งในใจของทุกคนเอามาเลือกนะคะ เดี๋ยวเรามาคัดนะคะว่าตัวไหนน่าจะมีโอกาสมาได้นะคะ 71เลยค่ะอันดับแรก 71นะคะนี่ 73เอาเป็นรองนะคะ เป็นรอง รอง อ่ะ นี่ 84อ่ะถ้าศูนย์ไม่มาก็จับตามนี้เลยนะคะ 91 จัดไป เอ๊ะทำไมมีทุกตัวเลยยกเว้นตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาตัวนี้ตัวเดียวที่ไม่ได้ <laughs> แตะต้องนะคะอ่ะก็เลือกได้เลยค่ะ จะเอาศูนย์หรืออะไรนะคะ จับลอตเตอรี่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นคู่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แอดจับให้แล้วนะคะ ใครขี้เกียจจับเองเอาตามแอดนะคะ ถ้าตามเลขติดบนนะคะ มันก็มีติดศูนย์อยู่นะ ถ้าใครชอบศูนย์ก็จับที่ศูนย์ ก็จะมีติด1ติด2ติด9 1 1 2 9มันจะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวแอดเขียนตามนะ1ที่มีติด1ติด2ติด9อันนี้ก็ติดนะ1 2 9ก็มีแค่นี้นะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ แอดไม่ได้ชอบนะ แต่มันติดเลขติดบนเฉยๆนะ ไม่ชอบศูนย์ก็จัดในวงกลมได้นะคะ นี่3ตัวนะคะ ลองที่81แล้วกันนะคะ ลองที่81นะคะ เลขสวยทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ดูนะคะEP นี้นะคะแอดขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนค่ะ ใครอยากจะเข้ากลุ่ม แอดไลน์ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ แอดไม่ได้เอา ไม่ได้เขียนลิงก์ไว้ให้เนาะทุกคนก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยง่ายๆนะคะ ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ ใครไม่เข้ากลุ่มก็ดูในช่อง YouTube ได้นะคะ แต่แอดก็จะมีเวลามาน้อยนิดนึง <laughs> ก็มีเวลาก็ลงให้ทุกคนนะคะแคปหน้าจอได้เลยค่ะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ